더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를 모든 게
สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านจ้าพาทุกคนบุกอีกแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้อยู่ที่จังหวัดเลยนะคะ อยู่ที่น่าจะเข้าเขตอำเภอนาแห้วแล้วหรือเปล่าเนาะทุกคน อันนี้ตีเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าก็เป็นการมาครั้งแรก แต่บอกได้เลยนะคะ มาที่นี่มาถนนนี้มาจุดนี้ บอกได้เลยว่าธรรมชาติสวยมาก วิวสวยมาก ถนนหนทางก็โหดมากนะคะ ทุกคนไม่ได้โหดอะไรนะ โหดโค้งขึ้นเขาลงเขา และก็ไต่สันเขานะคะอู้ยแบบโอ้ถ้าใครใจไม่แข็งพออย่ามาเลยนะคะ ถนนเส้นนี้นะ เพราะว่าเป็นถนนที่โหดจริงๆนะคะ ทุกคนอู้ถนนแบบโคตรเลี้ยวมากๆ แล้วก็ขึ้นขึ้นเขาแบบชันมากๆอะค่ะ แบบตีไม่รู้ว่าจะพูดยังไงอะค่ะ ทุกคนต้องมาสัมผัสเอาเองนะคะ บอกได้เลยว่าเซียนยังต้องตาค้างนะเซียนขับรถเนาะตีเองบอกได้เลยว่าตีก็ไม่ได้ใช่เซียนหรอกนะแต่ขับรถเข้าโค้งทีไรขับโคตรลงเขาขึ้นเขาทีไรใจนี่ตกอยู่ตะตุ่มเลยนะคะ ทุกคนบอกได้เลยว่า ใจบิดบิดวอนวอนนะคะ แบบมันโหดจริงๆอะค่ะ นะ แบบถนนนะตีไม่รู้ว่าจะว่ายังไงว่าโค้งร้อยศพโค้งแล้วนะโค้งนี่ยังโค้งอีกนะคะ แล้วก็สันอีกนะ แบบโค้งแบบโค้งหักศอกเลยอะค่ะ ทุกคนแบบแบบไม่ให้หายใจเลยก็ว่าได้แถมอีกอย่างหนึ่งเนาะวิวนี่สวยมากจุดชมวิวแล้วก็เพิ่นเรียกว่าเพิ่นทำแบบการเกษตรอะน้ำสันเขาอะทำได้ยังไงนะเฉพาะแต่ตีเองอะเดินแต่ตัวก็ยังเหนื่อยแล้วนะคะ เดินแต่ตัวก็ยังไม่ไหวแล้วนี่ทีนี้เพิ่นมาทำแบบอ่าเพิ่นเรียกว่าอะไรปลูกข้าวอะตามสันเขาปลูกพืชปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตีบอกเลยนะคะ ทุกคนมาสัมผัสเอาเอง ตีไม่รู้จะพรรณนาตีไม่รู้จะพูดยังไง เพราะความงามความอุดมสมบูรณ์นะคะ ตามสันเขาเพิ่นทลายเฮ็ดให้เฮ็ดนาอย่างเงี้ยเป็นขั้นบันไดบันไดบันไดนะคะ ดูนะคะนะคะเพิ่นทำเป็นขั้นบันไดบันไดอู้ยสวยงามมากๆนะ วิ่งรถก็อยู่บนสันเขา อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่อยู่บนภูเขานะคะ แต่ตีก็บอกได้เลยว่า คนไทยนี่เก่งจริงๆ ตียอมรับแล้วว่าเก่งมากแล้วก็เก่งจริงๆนะ เพราะว่าเพิ่นสร้างถนนน่ะบนภูเขานะ อันนี้ก็ถือว่ายังเป็นทางราบนะคะ ตรงนี้น่ะเป็นภูเขาวิ่งรถบนสันเขาตรงนี้ยังเป็นทางราบนะ แต่ตรงที่เป็นทางชันล่ะคะ ทุกคนตรงภูเพิ่นเรียกว่าข้างหน้านะคะ ภูเพิ่นเรียกว่าภูอะไรภูเก้าง่อมหรือเปล่า งองูออ่าง ไม้โทนะคะแล้วก็นอหนูนะคะตีเองก็อ่านภาษาไทยไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่เนาะทุกคนนั่นแหละค่ะก็อ่านกันเอานะคะเพราะภูนี้เป็นเป็นภูเขาที่สูงและชันถนนหนทางที่คดเลี้ยวแบบเลี้ยวพับศอกเลยนะคะทุกคนเลี้ยวแบบพับศอกเลยเลี้ยวแบบ เลี้ยวแล้วเลี้ยวแบบพับศอกแล้วก็ชันลงนะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวตีข้างหน้านี่แหละค่ะทุกคนเนาะตีเองก็อยากพาทุกคนมาดูมาชมนะคะบอกได้เลยถ้าไม่เก่งจริงนะคะถ้าไม่เก่งจริงอย่ามาการขับรถต้องมีเทคนิคนะคะเทคนิค ถ้าอย่างนั้นนะคะต้องมีเทคนิคและประสบการณ์ล่ะค่ะทุกคนถึงจะผ่านจุดนี้ได้นะเนี่ยค่ะโค้งนี้นะคะเป็นโค้งลงไปโค้งลงไปนะคะทุกคนโค้งแล้วก็โค้งหักศอกนะคะวันนี้ทีนี้โค้งขวาวันนี้นะเห็นไหมรถใหญ่เพิ่นขึ้นมานะเพิ่นจะค่อยขึ้นตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่นะคะตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่ถือว่าโค้งธรรมดาอู้รถสิบล้อขึ้นมาได้อะค่ะทุกคนอู้เพิ่นคือเก่งแท้ <laughs> ขับขึ้นมาได้ไงอะโอ้โหไม่ธรรมดานะคะไม่ธรรมดาเลยค่ะคนไทยเก่งจริงๆค่ะโอ้ผ่านถนนเส้นนี้มาได้ผ่านโค้งภูเก้าง่อมนี่มาได้ตีว่า ระดับเซียนเลยนะดูนะคะการก่อสร้างถนนตีว่าต้องใช้ความละเอียดความประณีตความแบบ ต้องเก่งจริงๆนะคะเพราะว่าการที่จะลำเลียง ขนส่งสิ่งสิ่งของขึ้นมาในการทำถนนเนาะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะตรงนี้อะค่ะทุกคนนี่แหละจุดไฮไลท์อะค่ะทุกคน จุดนี้คือจุดไฮไลท์เลยนะเพิ่นเขียนว่าภูเก้าง่อมหรือเปล่าภูเก้าง่อน ภูเก้าง่อนหรือว่าภูเก้าง่อน น่าจะเป็นภูเก้าง่อนนะทุกคนเนาะ โอเคค่ะตีก็อ่านถูกอ่านผิดนี่แหละค่ะทุกคนก็อ่านป้ายเอาถ้าผิดพลาดนะคะถ้าเรียกชื่อผิดพลาดต้องกราบขอโทษขออภัยจุดนี้เป็นจุดถนนลอยฟ้ามีจุดให้นั่งพักชมวิวนะคะขนาดมอเตอร์ไซค์ตียังต้องระวังระวังนะคะขับรถต้องระวังนะคะการที่ว่าจะสวนทางกันนิ่ง มีข้อเกิดอุบัติเหตุ เยอะมากนะเยอะมากเนี่ยค่ะจะมีจุดให้ พักชมวิวเนี่ยเพิ่นเขียนภูเก้าง่อนหรือเปล่าเนาะนั่นแหละค่ะนี่ค่ะ เนี่ยค่ะถนนลอยฟ้าภูเก้าง่อนนะคะเป็นโค้งตัว เอส นะคะเป็นโค้งตัว เอส เพิ่นเขียนว่า เอส โอ บี อะไรอ่านไม่ทันนะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศอยู่ตรงถนนลอยฟ้าเนี่ยค่ะอู้ยวิวก็สวยบรรยากาศนะคะบรรยากาศวันนี้ดีไหมร้อนค่ะทุกคนบอกได้เลยร้อนถ้าเป็นตอนเช้าตีว่าน่าจะสวยช่วงปลายฝนต้นหนาวเนาะน่าจะมีทะเลหมอกนะคะน่าจะมีทะเลหมอกนะคะนั้นเป็นหมอกเป็นไฟไหม้ป่าก็ไม่แน่ใจนะคะ นะคะ จะเป็นภูเขาซ้อนสลับซับซ้อนแบบนี้วิวสวยบอกได้เลยว่าสวยมากวิวนะสวยมากๆและการขับรถขึ้นเขาลงเขาตรงนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะเห็นเป็นแบบนี้ไม่ใช่ธรรมดานะถ้าไม่เก่งจริงตีว่าไม่รอดนะคะไม่รอด <laughs> ถ้าไม่เก่งจริงถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็เพราะว่าไปอย่างนะมอเตอร์ไซค์นี่ยังมีโอกาสนะคะแต่ว่าถ้าเป็นรถเก๋งรถปิกอัพรถยิ่งเป็นรถใหญ่อย่างเช่นรถสิบล้อรถพ่วงเนี้ย อู้ตีว่าต้องใช้เทคนิคอย่างมากนะคะการที่จะขึ้นจะลงตรงนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาตีว่าอยู่ที่สะพานห้วยตองโหดแล้วอยู่ที่นี่โหดอีกนะคะโหดกว่าอีกนะคะไม่ใช่โหดธรรมดาแบบเป็นโค้งพับศอกอะ โค้งพับศอกแล้วทีนี้ก็ซันลงไปนะคะดูนักเอ่อเขาเรียกว่ามอเตอร์ไซค์ชอบวิ่งเนี่ยค่ะมอเตอร์ไซค์ที่ชอบความท้าทายหรือชอบแบบธรรมชาติสายธรรมชาติอย่างเงี้ยนี่ที่นี่คืออยู่ที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะคะ ถนนลอยฟ้านาแห้วนะคะทุกคนเนี่ย สวยงามไหมคะวิวนี่บอกได้เลยว่าสวยท้องฟ้าสีฟ้าสดใสฟ้าเปิดอย่างสุดๆนะคะแดดนี่แรง สุดๆนะคะตอนนี้ประมาณบ่ายสองโมงนะคะบ่ายสองโมงดูวิวนะคะอุ้ยสวยงามแต่ตีก็ บอกเลยว่าคนไทยเพิ่นเก่งจริงเพิ่นสร้างถนนไม่ว่าจะเป็นถนนแบบเพิ่นมีเป็นคนเก่งมากถึงจะทำได้แบบนี้และการที่จะใช้อุปกรณ์เนาะ อุปกรณ์หรือว่าแม้กระทั่งปูนแม้กระทั่งอะไรที่เกี่ยวกับการทำถนนเนาะเป็นเหล็กเป็นอะไรเนี่ยกว่าจะบรรทุกขึ้นมาได้นะต้องใช้ความพยายามเนาะต้องใช้ความพยายามและใช้เวลาเป็นอย่างมากเลยนะกับการทำถนนกว่าจะได้มาในรูปแบบนี้สวยแบบนี้และก็แฝงไปด้วยความอันตรายแบบนี้นะคะประมาทไม่ได้นะในการขับรถลงอ่าถนนเส้นนี้ดูนะคะไม่ใช่เรื่องธรรมดานะโค้งมาแล้วก็เป็นโค้งตัวเอสนะคะเป็นโค้งตัวเอสข้างล่างอ่ะไม่ใช่อะไรเป็นเหวนะคะข้างล่างอ่ะเป็นเหวนะคะนะคะรถก็ขึ้นคันก็ลงมาคันก็ขึ้นกว่านี้กินดำปึ๊ดเลยนะคะ เหยียบขึ้นมานะคะนะคะแต่ละคนจะมีเพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมาแต่ละวันเพิ่นก็น่าจะมีเทคนิคในการขึ้นการลงเนาะคนขับรถเพิ่นจะรู้ดีนะคะถ้าเป็นเกียร์เพิ่นเรียกว่าเกียร์อะไรอู้รถหนักลงนี่น่ากลัวนะคะรถหนักลงนี่น่ากลัวตีเองบอกได้เลยว่า เห็นแล้วก็ลุ้นเหมือนกันนะในการขับรถที่เพิ่นขับรถหนักลงเนาะ ตอนขึ้นก็พอว่าไปอย่างแต่ตอนลงนี่ตีทุกคนแต่ตอนลงนี่ตีบอกได้เลยลุ้นสุดๆนะคะลุ้นอย่างมากนะคะอุ้ยบรรยากาศก็สวยวิวก็สวยนะ แต่ท้องฟ้าวันนี้บอกได้เลยว่าช่วงหน้าร้อนนี้ดูแลสุขภาพกันให้ดีปีใหม่สงกรานต์นี้นะคะมีใครมีแผนที่จะไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะดูนะคะโอ้โหบอกได้เลยว่าวิศวกรคนไทยนี่เก่งมากๆในการ สร้างถนนไม่ว่าจะเป็นถนนไม่ว่าจะเป็นตึกหรือว่าจะเป็นอะไรก็ล้วนแต่เป็นเขาเรียกว่า เป็นบุคลากรภายในประเทศเนาะในการออกแบบการสร้างถนนหรือว่าการทำถนนหนทางการสร้างตึกส่วนมากก็จะเป็นบุคลาบุคลากรในประเทศไทยเองเนาะไม่ได้จ้างต่างประเทศนะคะไม่ได้จ้างต่างประเทศแต่ส่วนมากอยู่บ้านตีเพื่อนก็จะถ้าพูดตามตรงบุคลากรเรามีไหมมีอยู่แต่ว่าอ่าก็มีจำนวนน้อยอะค่ะทุกคนมีจำนวนน้อยแต่ส่วนมากก็จะเป็นวิศวกรที่มาจากเวียดนามจากจีนส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นจีนเป็นส่วนใหญ่เนาะคนลาวมีไหมมีอยู่ค่ะแต่มีก็ไม่ค่อยเยอะนะคะนั่นแหละค่ะก็ถ้าพูดตามตรงคนไทยส่วนใหญ่ก็จะเรียนจบสูงมีการศึกษาเนาะนั่นแหละค่ะก็จะมีแบบเรียกว่าบุคลากรที่มีคุณภาพเยอะนะคะบุคลากรนะคะส่วนมากก็เป็นคนไทยที่มารับเหมาทำการก่อสร้างทำถนนหนทางส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทยทั้งนั้นนะคะเงินไม่ไปไหนนะเงินก็อยู่ในประเทศเนาะทุกคนนั่นแหละค่ะดูสะออนถนนหนทางอยู่ที่เมืองไทยตีสะออนหลายหลายถนนเมืองไทยแล้วก็สะออนในการก่อสร้างของเพื่อนสะออนในการออกแบบนะไม่รู้ว่าเป็นคิดได้ยังไงเนาะออกแบบมาได้ยังไงแบบนี้นะคะโอ้โหทั้งสวยทั้งงามทั้งการเดินทางก็สะดวกสบายนะคะแต่ฝีมือในการทำถนนฝีมือในการก่อสร้างไม่ธรรมดาจริงๆนะคะกว่าจะสร้างเสร็จกว่าจะสร้างได้แต่ละอันกว่าจะสร้างได้แต่ละมุมนะคะต้องใช้เวลาและใช้ฝีมือและใช้เขาเรียกว่าอะไรอีกอันหนึ่ง <laughs> เรียกว่าอะไรนั่นแหละค่ะทุกคนเนาะก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดตีต้องกราบขอโทษขออภัยจากกันไปด้วยบรรยากาศบนท้องถนนวิวสวยๆนี่ก็แล้วกันเนาะถ้าจะพูดว่าบนท้องถนนก็ใช่นะคะวิวสวยๆอยู่ที่ภูเก้าง่อนก็แล้วกันเนาะง่อนหรือเปล่าหรืออะไรตีก็อ่านไม่ถูกอะค่ะฟ้องสระก็ไม่เป็นนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
매번 거짓말로 흔들어 난 나를 모든 게 다 상처로 남아 이미 어긋나버린 너와 나 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘 이젠 내게 네 자리는 없어 돌이킬 수도 없어 지쳐가나 봐 내가 Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind in my mind.
흘렸었던 눈물이 이젠 아까워 견딜 수가 없는 걸. 이제 너는 내 안에 없어. 후회와 또 미련도 더는 없어. 사람들은 내게 말을 해 널 잊어버리라고. 넌 절대 좋은 남자가 아니래. 나만 모르고 있던 네 모습 바보 같았던 나. Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind in my mind. 영원할 것만 같았던 그때의 너와 내가 다시 시작한다면 바뀌었을까? 그럴 리 없겠지. 넌 또 항상 내게 lie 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 lie. Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind in my mind. Bye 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 leave me by.